ก็ตามคอนเซปต์สไตล์น้องเบน สวยๆ ถูกๆนะคะ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งขายดิบขายดี ด้วยรูปทรงและดีไซน์ของเขาเล็กกระทัดรัดน่ารักมากๆ คันนี้นะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไมล์60,000 กว่า สิ่งที่จะได้กับตัวรถนะคะ นี่เลยชุดแต่งบอกเลยว่า แต่งไปหลายหมื่นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเบนจาเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเบนจาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ของการรีวิวรถนะคะ ก็ตามคอนเซปต์สไตล์น้องเบน สวยๆ ถูกๆนะคะ หมายถึงว่าคนหรือว่ารถ <laughs> โอเค คลิปนี้เนี่ยน้องเบนมีรถ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งขายดิบขายดี ขวัญใจวัยรุ่นวัยทำงาน วัยไปเรียน หรือแม้กระทั่งซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุเยอะไปตลาดไปไหนก็ได้ใกล้ๆนะคะ ด้วยรูปทรงและดีไซน์ของเขาเล็กกระทัดรัดน่ารักมากๆคันนี้นะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นรุ่นไหน เพราะรถจอดอยู่ด้านหลังทุกคนคงจะเห็นแล้วนะคะ นี่กับ SUZUKI SWIFT ค่ะ คันนี้ 1.2 GL ปี 2018 นะคะ ความสวยนี่ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ ทุกคนเจ็บคอ <laughs> มองด้วยตาเปล่า บอดี้ภายนอกของเขานี่สวยอยู่แล้วนะ เพราะอะไร คันนี้นะคะมาในโทนสีขาวดำนะคะ แรปหลังคาดำมาให้เรียบร้อย แต่งล้อแม็กมินิมาให้เรียบร้อย สเกิร์ตรอบคันตัดด้วยสีแดง สวยสปอร์ตลงตัวมากๆ สติกเกอร์ดำคาดด้วยสติกเกอร์ดำนะคะ ถึงบอกว่าคันนี้สวยมากๆ ซื้อไปคือไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะทุกคน พร้อมขับได้เลย ขาดอย่างเดียวขาดคนขับนะคะ นี่ และจะบอกว่าคันนี้ราคาเบามากๆนะคะ เลขไมล์ขออุบไว้ก่อน ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะต้องว้าวแน่นอนนะคะ อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ ขาดอย่างเดียวคือขาดเจ้าของค่ะ สวยไหมคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ ดูสเกิร์ตของเขาสิคะ สเกิร์ตของเขาน่ะมาในสีดำแดงนะคะ ทุกคน สีดำแดง คันนี้มีไฟ เขาเรียกว่าไฟ daytime ไฟ daytime มาให้ด้วยนะคะ คันนี้ ตรงนี้มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ SUZUKI SWIFT Sport Product by Swift Sport คันนี้ถือว่าแต่งมาสวยลงตัวมากๆนะคะทุกคน สีขาวดำค่ะ คันนี้แรปหลังคาดำมาให้อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูบอดี้รอบๆคันของน้องก่อนนะคะ มาสวยๆแบบนี้แหละค่ะ น้อยมากๆนะคะทุกคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนานๆมาทีนะคะ หมายถึงว่าในรูปทรงและดีไซน์ที่จะสวยขนาดนี้ของแต่งในราคารถคันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะ หมดไปในราคาหลักหมื่นเลยค่ะ <laughs> แต่งมาไม่น้อยนะคะคันนี้แต่ว่าได้ไปในราคาเบาๆที่เราเปิดขายวันนี้ที่ 419,000 บาทค่ะ 419,000 บาทนะคะ SUZUKI SWIFT 1.2 GL ปี 2012 นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันท่อคู่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงยากนะคะขอดูในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังแล้วกันนะคะปุ๊บปุ๊บ เปิดไม่ยาก <laughs> ว้าวห้องเก็บของด้านหลังของเขา มาแบบว่า ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยขนาดของน้องเขาอาจจะไม่ได้แบบว่ากว้างมากแต่ให้ความลึกมาค่อนข้างที่โอเคเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบนี่ให้ความกว้างมาค่อนข้างลึกนะคะก็ถือว่าเก็บของได้เยอะนะคะ นี่ด้านหลังมีมาให้ครบนะคะถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเขาจะไม่มีล้ออะไหล่มาให้แล้วนะคะแต่เป็นชุดปะยางมาให้นะคะนี่ อุปกรณ์ครบค่ะทุกคน มีไฟมาให้นะคะไฟส่องสว่างมาให้ตรงนี้1ดวงนะคะมีที่แขวน มาให้อีก1จุดนะคะ เดี๋ยวน้องเบนขอสำรวจรอบๆตัวรถไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะคะขออนุญาตเปิดตรงนี้อุ๊บตรงนี้มีโอ้แม่แรงมาให้ด้วยนะคะตรงนี้อุปกรณ์ยังใหม่ๆนะคะยังไม่เคยได้เปิดใช้งานเลย ปุ๊บ ถือว่าเปิดได้กว้างไหมก็ถือว่าเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะคะทุกคนนี่ สุดแขนเลยนะหรือว่าอาจจะเป็นที่น้องเบนตัวเล็กก็ไม่มั่นใจนะคะ โอเคปุ๊บ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะห้องผู้โดยสารในฝั่งของ มือจับนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะจะไม่ได้โผล่ออกมาเหมือนมือจับตรงนี้นะคะทุกคนที่เคยใช้ SUZUKI SWIFT อาจจะแบบ เข้าใจกันเนาะแต่ว่าคนที่ไม่เคยใช้นี่นะคะ ปุ๊บ ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ เบาะผ้าสีดำ ถ้าวัดด้วยขนาดสายตานั่ง 1-2 คนน่าจะไม่ได้อึดอัดนะคะในระยะทางใกล้ๆโอเค ปุ๊บ ขอสำรวจ <laughs> เบาะด้านหลังในฝั่งของคนนั่งข้างๆตรงนี้นะคะก็มีช่องมาให้ด้วยนะคะตรงนี้จะสามารถใส่เอกสารหรือว่าใส่ของ ก็ได้นะคะตรงนี้มีมาให้1จุดนะคะตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะใส่แก้วน้ำหรือว่าจะใส่ขวดน้ำมาให้ประตูด้านข้างก็จะมีใส่แก้วน้ำหรือขวดน้ำมาให้เหมือนกันนะคะ โทนสีของรถข้างในเนี่ยเป็นโทนสีดำนะคะเขาเรียกว่าเป็นโทนสีดำด้านนะคะ สวยนะคันนี้บอกเลยนะคะ ด้านในก็สวยด้านนอกก็สวยนะคะ ชึบ มาดูในส่วนของออปชันด้านในแล้วก็ในส่วนของ ฝั่งของคนขับแล้วกันนะคะ นี่ ด้านในก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ในแผงคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ ทุกคนสีดำด้านเหมือนกัน แล้วก็จะมีเขาเรียกว่านี่แผงคอนโซลตรงนี้ก็จะมีสีขาวตัดมาด้วยนะคะ สีขาวตัดมาเพิ่มลูกเล่นเข้ามานะคะ ให้ความสวยและความสปอร์ตนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของแอร์ค่ะ สามารถปรับความเย็น สามารถปรับทิศทางลมได้ตามปกติเลย เดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตสตาร์ทรถให้ได้ดูเลขไมล์แล้วก็ได้ดู ในส่วนของหน้าจอ มาดูเลขไมล์กันใกล้ๆเลยนะคะ รถปี 2018 ค่ะ 1.2 GL นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 65,235 กิโลนะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ 65,235 กิโลนะคะ รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย นี่คันนี้ต้องคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับรูปทรงที่สวยกระทัดรัดแบบนี้เลยนะคะ ขอดูไฟหน่อย อุปกรณ์ทุกอย่างภายในตัวรถนั้นพร้อมใช้งานนะคะ หุ้มยังไม่แกะเลยนะคะนี่มีกระจกมาให้นะคะ ม่านกันแสงเนาะ เขาเรียกม่านกันแสงหรือเปล่าหรืออะไร มีมาให้ทั้งสองนะคะ ในส่วนของหลังคาก็จะเป็นโทนสีขาวขาวๆออกเทาแบบนี้นะคะอุ้ยเปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยค่ะทุกคน มากันต่อนะคะ ในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางนะคะ ในส่วนของคันเกียร์ค่ะ คันเกียร์ก็คันนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะคะ เครื่องเบนซิน 1.2 เกียร์ออโต้ขับง่ายอย่างที่บอกนะคะ ตรงนี้เขาติดฟิล์มมาให้นะ นี่คันเกียร์ข้างๆอย่างเงี้ย นี่เราสามารถลอกออกได้นะคะ แต่ว่า เจ้าของเดิมก็ติดฟิล์มมาให้ น่าจะติดออกมาให้ตั้งแต่อยู่ในศูนย์นะคะ นี่ลอกออกมาก็สวยกริบเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของเบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำใส่อะไรก็ได้ตรงนี้นะคะ 2 ช่องมาให้ด้วย โอเค ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ เปิดไม่ขึ้น มาค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องอย่างที่บอกไปนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เครื่องเบนซิน 1.2 นะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆ สภาพห้องเครื่องก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ทุกอย่างน็อตไม่ขยับนะคะ รถคันนี้รับประกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังสวยเดิมนะคะ ไมล์แค่ 60,000 กว่าๆนะคะคันนี้ เดิมทุกอย่างนะคะ คันนี้สวยเดิมน็อตไม่ขยับรถปีใหม่ไมล์น้อย <coughs> มาโอเค ก็ขออนุญาตสรุปให้ฟังแบบ เข้าใจง่ายๆนะคะ คันนี้ SUZUKI SWIFT 1.2 GL นะคะ คันนี้รถปี 2018 มาด้วยโทนสีขาวดำนะคะ ด้านในเป็นสีดำมากับเบาะผ้านะคะ คันนี้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไมล์ 60,000 กว่า สิ่งที่จะได้กับตัวรถนะคะ นี่เลยชุดแต่งบอกเลยว่า แต่งไปหลายหมื่นนะคะ คันนี้มาสวยๆ ล้อแม็กสเกิร์ตรอบคันนะคะ แรปหลังคาดำมาให้ สติกเกอร์คาดดำมาให้นะคะ คันนี้กับราคา 419,000 บาทนะคะ 419,000 บาท เริ่มต้นผ่อนสบายๆที่ 3,339 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ หรือมีอีกทางเลือกหนึ่งเครดิตดีสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ เริ่มต้นผ่อนสบายๆนะคะ กับคันนี้ดอกเบี้ย 0% นาน 6 เดือนนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าเครดิตดีก็สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 3,339 บาท ถูกมากๆเลยนะคะ 3,339 บาท ใครที่สนใจนะคะ รถสวยๆใหม่ รถสวยปีใหม่แต่งรอบคันทุกอย่างออปชั่นมาให้ครบครันนะคะ คันนี้โทรถามน้องเบนได้นะคะ ที่เบอร์ 094-109-1164 094-109-1164 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ใครที่อยากมาดูรถตัวจริงนะคะ เข้ามาได้นะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีรถให้เลือกสวยๆ หลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์นะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากในการออกรถนะคะ มาปรึกษากันก่อนได้นะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ใครที่มีปัญหาอยากออกรถนู่นนั่นนี่นะคะ โทรมาปรึกษาน้องเบนได้นะคะ นี่สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ SUZUKI SWIFT 1.2 GL ค่ะ คันนี้สวยมาก นานๆทีจะมีแบบว่ามาจอดที่แบบว่าของแต่งออปชั่นครบแบบนี้นะคะ กับราคาเบาๆที่ 419,000 บาท เริ่มต้นผ่อนสบาย 3,339 บาท วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ชม อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้น้องเบนด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกๆท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย